ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาดูความคืบหน้านะครับ ทุเรียนพื้นราบอำเภอบางระกำนะครับ หลังจากที่ผมเคยลงคลิปไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้พาท่านมา ดูความคืบหน้านะครับ อันนี้ปลูก อายุการปลูกนะครับ ปีกับ ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ถ้าครบมีนา 6 ปี 66 นะครับ มีนา 66 ก็จะครบ 2 ปีนะครับ นี่ครับท่านจะดูความเจริญเติบโตของมันนะครับ แตกยอดนะครับ แตกยอดได้ดี อันนี้กำลังให้น้ำอยู่นะครับ มาดูความ เปลี่ยนแปลงนะครับ จะมีการปลูกกล้วยแซมเพื่อเป็นร่มเงาให้นิดหน่อยนะครับ แต่ก็เจริญเติบโตดีนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ ใครว่าปลูกไม่ได้นะครับ พื้นที่ราบ มาดูกันนะครับ พื้นที่ราบ แห่งแรกบางระกำนะครับ ก็ปกติท่านจะเห็น สวนทุเรียน ในพื้นที่สูงนะครับ อันนี้พื้นที่ราบลุ่ม นะครับ ถ้า ฝนตกก็ น้ำจะขังนะครับ แต่ก็ขังไม่หลายวันนะครับ 4-5 วันจะแห้ง พื้นที่ตรงนี้นะครับ เราถึงได้ทำเป็นโคกสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นประมาณ 70-80 เซนนะครับ โคก แต่ดินดีมากนะครับ หญ้าที่แดงๆท่านจะเห็นก็คือ เราฉีดยาฆ่าหญ้านะครับกำจัดหญ้าเพื่อ ให้หญ้ามันเน่านะครับ ให้หญ้ารากหญ้ามันหนาแน่นเกินไปนะครับ คือจะฉีดให้มันตายตอนนี้ ยังไม่ค่อยตายวันนี้ผมจะฉีดซ้ำนะครับ นะครับ สภาพโดยรวม สูงท่วมหัวแล้วนะครับ แต่จะสูงช้ากว่าพื้นที่เพาะปลูก ทุเรียนโดยตรงนะครับ เพราะว่าดินเรามันเป็นดินเหนียวนะครับ ก็เลยจะยากหน่อย แต่ก็ไม่เกินความสามารถนะครับ คอยดู ตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ ครับ สวัสดีครับ